มาแล้วครับ บรรยากาศรอบๆ ครับผม อยู่ลานรับซื้อปลาครับ จังหวัดศรีสะเกษ ปีนี้เหลือสองเจ้าเขารอครับ พุ้นเจ้าหนึ่ง เอามาเบิ่งกันครับว่าหมานบ่ พอได้ป่นได้แจ่วบ่มื้อนี้ เหมาหลายปานใดมื้อนี้ ได้ละปลา โอ้ ปลาค่อเต็มอยู่เด้อ ปลาค่อสามถัง
ปลาฉลาม
โอ้ สมปีปลา ปลาเสื่อม ปลากด ปลาตอง ปลาอีไทย ปลาสูตรครับ มีปลาขาวบ่อ้าย
มี
ปลาขาว ปลาโดมีบ่
ปลาโดก็มี ปลาขาวก็มี ปลากดก็มี
ว้า
ปลาเสี่ยมก็มี
สมปี ครบ ครบเซต เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับผม คร่าวๆ ประมาณนี้